กราบสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆชาวพระเครื่องและพระสมเด็จทุกท่านครับวันนี้พบกันเช่นเคยนะครับกับร้านน้องโบบารมีพระเครื่องครับพี่ๆวันนี้ร้านน้องโบบารมีพระเครื่องนะครับนะมีพระสมเด็จนะครับนะแตกต่างหลากหลายพิมพ์กันมาแบ่งปันกันครับพี่นะครับวันนี้น้องเปิดรายการละ500 บาทนะครับนะจัดส่งให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆครับ เลือกชมเลือกหากันดูนะครับนะพิมพ์ ทรงแตกต่างกันไปนะครับพี่นะความหายากต่างๆนะครับพี่วันนี้น้องเปิดมาในราคาที่นะครับทุกคนสามารถจับต้องได้ครับพี่และที่สำคัญนะครับนะเราจัดส่งให้ฟรีนะครับผมนะไม่มี คิดเพิ่มเติมอะไรเลยนะครับพี่นะจัดส่งให้ฟรีนะครับนะไปในปริมณฑลก็ภายใน1วันนะครับพี่นะต่างจังหวัดก็2-3 วันนะครับพี่นะประมาณนี้นะครับพี่เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับพี่นะว่าวันนี้มี พระเครื่องนะครับนะพระสมเด็จนะครับรายการไหนแบบไหน กันบ้างนะครับพี่ๆนะเดี๋ยวเรามาชมกันเลยครับพี่หมายเลข1นะครับ นี่หมายเลข1ครับพี่เนื้อมวลสารนะครับพี่นะโอ้โหมีความละเอียดนะครับนะเนื้อแน่นนะครับนะผิวมันๆดีนะครับ สวยๆเลยครับพี่ครับนี่ดูเนื้อนะครับนะเม็ดดำๆนี่เม็ดละเอียดละเอียดเลยนะครับผมนี่ ผิวช่ำๆนะครับหมายเลข1ครับผม สวยๆเลยนะพี่นะเป็นพระชุดที่ว่า เข้าใหม่นะครับพี่นะชุดเข้าใหม่มาแบ่งปันครับหมายเลข2ครับ หมายเลข2ตรงนี้เหมือนแบบมีเป็นคราบแป้งโรยพิมพ์นะเนี่ยครับพี่นะมีซอกนะครับนะตามซอกตามหลืบขาวๆนะครับนี่ช่องวงแขนนะครับนะ นี่สมส่วนดีนะครับนะลึกชัดครับพิมพ์ทรงสวยองค์นี้เป็นเกศทะลุซุ้มนะครับพี่ๆเป็นพิมพ์เกศทะลุซุ้ม สวยงามมากครับพี่เนื้อแบบเข้มๆเลย นะครับเนื้อเข้มๆนี่ ผิวประมาณนี้นะครับหมายเลข2นะครับผม <coughs> ต่อไปหมายเลข3นะครับนี่ครับพี่หมายเลข3ครับเป็นองค์นี้ครับพี่ นี่หมายเลข3นะครับองค์นี้จะเป็นพิมพ์ หลวงวิจารณ์นะครับนะเป็นพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มหลวงวิจารณ์นะครับนะอกมีอกร่อง นะครับรูปใบหน้าเขาเนี่ยจะคล้ายๆข้าวหลามตัดนะพี่นะเนี่ย นะครับนะพิมพ์เขาจะแบบเป็นลักษณะนี้นะตรงเนี้ยเขาคล้ายๆแบบเป็นข้าวหลามตัด นะครับนี่เกศก็จะทะลุซุ้มออกไปนะครับนะนี่แหลมๆ นี่ครับ หลวงวิจารณ์นะครับไม่ค่อยได้เจอนะครับพี่นะไม่ค่อยได้เจอบางท่านนี่มีเงินก็ซื้อไม่ได้นะครับพี่นะซื้อไม่ได้เพราะว่ามีพี่ปิดก่อนนะครับพี่นะลองดูนะครับพี่ใครไวใครได้ก่อนนะครับนะถูกใจรายการไหนนะครับถ้าหาน้องพิมพ์ปิดกันเข้ามาได้นะครับเพียงแค่ จำหมายเลขจำ EP ให้ดีนะครับพี่นะจำหมายเลขจำ EP ให้ดีนะครับนะช่วงเช้าก็จะมีช่วงบ่ายก็จะมีนะครับนะเป็น EP ที่เท่านี้นะครับยามเย็นยามเช้าก็นะครับนะ บอกได้แจ้งได้ครับมีหมายเลข3นะครับผ่านไป ต่อไปหมายเลข4หมายเลข4จะเป็นพระกุ บางขุนพรหมนะครับพี่นะเป็นพระกุบางขุนพรหม นะครับนะเป็นพิมพ์ไสยาสน์นะครับหรือเป็นปางนอนครับพี่ นะครับพิมพ์ปางนอนตรงนี้ครับพี่นะมีคราบกุเก่านะครับเนื้อหาแห้งๆนะครับพี่นะมีความแห้งความเก่านะครับมีตลับนะที่จริงเขาใส่ตลับมานะน้อง ไม่มั่นใจนี่ ตลับไปอยู่ไหนนะ เนี่ยครับเนื้อเขาเก่ามากนะครับพี่นะดูความละเอียดนะครับนะนี่ น้องแนะนำนะครับพี่นะที่ใครที่พี่ๆท่านใดที่เข้ามารับชมนะครับพี่นะภาพเนี่ยนะครับนะมันเบลอๆนะครับพี่น้องแนะนำให้ออกแล้วเข้าใหม่นะครับออกแล้วเข้าใหม่เนี่ยนะครับภาพจะ ดีขึ้นนะครับเนาะค่อยปรับคุณภาพที่ การที่เราดูไปนะครับนะในช่วงขนาดแรกเนี่ยนะครับผมเนี่ย เราสามารถออกแล้วเข้ามาใหม่ได้นะครับนี่เนื้อมวลสารละเอียดละเอียดชัดๆเลยนะครับ หมายเลข4นะครับพี่หมายเลข4นะ นะครับไปกันต่อนะครับไปกันต่อที่หมายเลข5เป็นองค์นี้นะครับพี่นะเป็นองค์นี้เดี๋ยวนะกล้องไม่โฟกัสนะพี่ นี่ครับพี่หมายเลข5เป็นรายการนี้เลยนะ พิมพ์ทรงชัดดีนะครับพี่นะนี่เนื้อออกผิวออกเหลืองๆหน่อยนะครับพี่นะ น้องปรับนิดนึงนะครับพี่นะแสงมันนั่นนะ นี่ครับพี่นะครับหลังเป็นหลังสังขยานะครับพี่นะเนื้อแน่นๆดีนะครับนะพิมพ์ทรงนี่ครับ นะครับนะซอแขนนะครับมีความลึกแต่นี้ผิวจะเปิดๆหน่อยนะครับมีสภาพการใช้นะครับ นี่ หมายเลข5นะครับผมหมายเลข5สวยๆเลยพี่นะครับนะเป็นภาพเนี่ยที่น้องซูมมาให้ดูเนี่ยก็คือแบบเป็น ที่ชัดที่สุดนะครับพี่นะพิมพ์ที่ชัดที่สุดนะครับผมนี่ นะครับหมายเลข6นะครับ ตรงนี้หมายเลข6เบอร์ไหมพี่นะครับภาพ หมายเลข6นะครับเป็นหลังเรียบๆนะครับผมเป็นหลังเรียบๆนะครับประมาณนี้ครับพี่หมายเลข6นะ เนื้อฉ่ำดีนะครับนี่มีคราบคงคราบไข นี่ครับ วันนี้มาในราคาแบ่งปันนะครับพี่ๆนะพี่ท่านใดไว้ก็รับได้ก่อนเลยนะครับต่อไปครับพี่หมายเลข7นะครับหมายเลข7ตรงนี้เป็นฐานแซมนะครับพี่เป็นฐานแซมกุบางขุนพรหม นะครับนะฐานแซมกุบางขุนพรหมนะครับองค์นี้สวยๆผิวแห้งๆนะครับ สวยมากนะครับพี่นานๆเจอนะครับนะ ที่ เป็นองค์แล้วเป็นพิมพ์ที่ นะครับนะสวยสมบูรณ์เลยนะครับพี่องค์นี้ครับ นี่สวยสมบูรณ์เลยนะครับผม หมายเลข7ครับฐานแซม สวยมากนะเส้นสายสังคตินี่ยังมีนะพี่นะเนี่ยเส้นสายสังคติคมๆเลยนะครับ เลข7ต่อไปหมายเลข8หมายเลข8นี่มีคาบลงรักนะครับนะเป็นคาบลงรักองค์นี้เป็นหลวงวิจารณ์นะครับพี่นะพิมพ์หลวงวิจารณ์เจรไน นะครับพี่องค์นี้หลังออกมี รอยขีดนะครับพี่นะเป็นรอยขีดหนุบหนับแต่มันก็ถึงไม่เรียบนะครับพี่นะไม่เรียบมากนะครับนะองค์นี้มีลงรักดำนี่ครับนี่ลงรักดำนะ เนี่ยเป็นหลวงวิจารณ์นะครับพี่นะเป็นพิมพ์เกตทะลุซุ้มนะครับนี่ ลองสังเกตดูนะครับพี่ใบหน้านะครับเนี่ยช่วงบริเวณพระพักตร์เนี่ยเขาจะออกเป็น ข้าวหลามตัดนะครับพี่นะใบหน้าเนี่ยจะออกเป็นทางข้าวหลามตัดเลยนะครับเนี่ยเป็นมุมแบบอย่างนี้นะครับนะประมาณนี้นะครับ อกก็จะเป็นอกล่องนะครับนี่พิมพ์เดียวกันเลยนะพี่พิมพ์เดียวกันกับหมายเลข3เลยพี่นะครับนี่หมายเลข3ดูนะพี่ เหมือนกันเดะนะครับนะเหมือนกันเดะเลย เป็นพิมพ์เดียวกันนะครับนะฐานจะออกกว้างๆนี้หมายเลข8นะครับหมายเลข8นะครับผมนะไปกันต่อครับพี่ไปกันต่อที่หมายเลข9นะครับพี่นะมาหมายเลข9นะครับพี่ๆนี่ หมายเลข9ครับพี่องค์นี้ เนื้อก็เป็นไงกันบ้างนะครับพี่นะเนื้อหานะครับนี่ หลังเป็นหลังกระดานนะครับหมายเลข9ครับพี่องค์นี้สวยๆเนื้อเก่าๆน่าจะเป็นพุทธศิลป์ แบบยุค กลางๆนะ ครับพี่นี่จะผิดพลาดกราบขอประทานอภัยนะครับพี่นะอาจจะเป็นแบบว่ายุคกลางๆนี่ ถือว่าเก่ามากนะครับพี่เนื้อหาครับ หมายเลข9นะครับพี่หมายเลข9นะ ต่อไปครับหมายเลข10หมายเลข10ครับพี่องค์นี้เนื้อหานะครับนะพระสมเด็จองค์นี้ นะครับนี่เป็น ขาโต๊ะนะครับนี่ขาโต๊ะสวยๆชัดๆเลยพี่ องค์นี้หลังออกเป็นหลังสังขยานะครับนะเนื้อมี ขาวปนดำๆนะครับพี่นะมีขาวๆปนดำๆเนื้อ ค่อนข้างที่จะออกแกร่งนิดหนึ่งนะครับพี่นะสำหรับองค์นี้ นะครับ พระสมเด็จองค์นี้ครับพี่นี่มีใบหูนะครับนะคมชัดเจน นะครับซอกแขนลึกๆขอบวงเนี่ยนะครับนะขอบความลึกเนี่ย ค่อนข้างใกล้เคียงกันนะครับนะแต่ใต้รักแร้จะยกสูงนิดหนึ่งนะครับนะขาโต๊ะ ชัดเจนนะครับผมนี่ เส้นสายมีแบบว่าเป็น เส้นสายเหมือนรอยขีดข่วนบล็อกเลยนะเนี่ยนะครับนะใต้ฐานนะครับ สวยๆครับหมายเลข10 ต่อไปหมายเลข11หมายเลข11นะครับนะเป็นพระสมเด็จองค์นี้เป็นพิมพ์ปกโพนะครับนะปกโพ นี่ สวยๆเนื้อฉ่ำแก่น้ำมันตั้งอิ้วนะครับนะองค์นี้เป็นผิวหิ้งผิวเดิมด้วยนะครับพี่นะผิวหิ้งผิวเดิมนะครับนี่ พี่ท่านไหนอยากได้พระเครื่องนะครับนะเสริมบารมีนะครับนี่ค้าขายนะครับลองดูนะพี่นะครับถูกใจพิมพ์ไหนรายการใดก็ นะครับสอบถามเข้ามาได้นะครับองค์นี้ก็เป็นอีกหนึ่งองค์สวยนะ ช่วงนี้ก็เพิ่งได้มานะครับพี่นะเพิ่งได้มานะเป็นพิมพ์ปกโพ นะครับองค์นี้ถือว่าสภาพสวยสมบูรณ์และเก่ามากนะครับ นี่ หมายเลข11นะครับผมหมายเลข11นะ หมายเลข11นะครับไปกันต่อครับพี่หมายเลข12นะครับ หมายเลข12องค์นี้เป็นพิมพ์พระประธานนะครับสมเด็จพิมพ์พระประธานองค์นี้เนื้อแบบ บึกดีเลยนะพี่โอ้โหต้องบอกว่า เนื้อค่อนข้างที่จะ เก่ามากๆครับพี่ครับองค์นี้ครับ เนื้อเก่าเป็นหลังกระดาน เป็นสภาพที่ว่าไม่ได้ใช้เลยนะพี่นะองค์นี้ นะครับในความรู้สึก นี่ครับ พิมพ์ชัดสวยมากนะครับพี่องค์นี้โอ้โหดูเนื้อนะครับพี่ สวยมากครับพี่ครับองค์นี้ถูกใจเลยนะ พี่ท่านใดไวก็ได้ไปก่อนนะครับนะถือว่า พระท่านเนี่ย นะครับเลือกเจ้าของคนที่นะครับเสริมบุญบารมีนะครับนะที่ บารมีถึง นะครับเพราะว่าน้องได้มาก็ นะครับนะแบ่งปันนี่กำไรไม่เยอะนะครับพี่กำไรไม่เยอะน้องก็มาแบ่งปันแบบเป็นก็พระเครื่องบ้านๆนะครับพี่นะ นะครับองค์นี้หมายเลข13นะพี่นะหมายเลข13นะครับ ไปกันต่อดูกันชิวๆนะครับพี่สำหรับบ่ายวันนี้นะครับนะวันพุธ นะครับที่28มกราคมเนาะก็ใกล้ๆสิ้นเดือนละนะครับพี่ๆ ใกล้ๆสิ้นเดือนกันแล้ว นี่นะครับนะนี่ใครสั่งจองไว้ก็ได้นะครับพี่นะนี่สั่งจองไว้ได้เลย นะครับพี่นะบริการเต็มที่สุดหัวใจนะครับ โทรได้ตลอด24ชั่วโมงนะครับพี่นะแต่ตลับเนี่ยจะได้รับป่ะไม่รู้นะถ้าได้ยินเสียงก็รับนะครับ <laughs> นี่ครับ หมายเลข13นะครับนี่สวยๆเก่าๆเลยนะครับ ต่อไปหมายเลข14 <coughs> องค์นี้หมายเลข14ครับพี่พระพักตร์สวยเกตคม ซุ้มสวยนะเนื้อออกขาวๆนะครับนี่เป็นหลังกระดานเช่นเดียวกันนะครับนะองค์นี้ริ้วรอยเต็มเลยนะด้านหลัง นะครับเส้นสายลายกระดาน ไม่มีอุดไม่มีซ่อมไม่มีบินนะครับ พิมพ์ใหญ่พระสมเด็จ วัดระฆังองค์นี้หมายเลข14ครับ หมายเลข14ผ่านไปนะครับผมนะต่อไปหมายเลข15นะครับหมายเลข15ครับพี่นี่องค์นี้นะครับนี่ได้มาด้วยกันนะกับองค์เมื่อสักครู่นะครับนะสี ผิวพรรณวรรณะโลนาเนื้อเนี่ยนะครับนะด้านนอกเนี่ยนะครับภายนอกเนี่ยนะครับนะเนื้อค่อนข้างใกล้เคียง นี่นะครับ เนื้อสวย นะครับนะเนื้อนี่ครับประมาณนี้เลยนะครับหมายเลข15นะครับ ของสวยของเก่าวัตถุเก่าโบราณนะครับนะนี่น้องมีแบบว่าเป็น ของเก่าๆมีใครนิยมสะสมไหมพี่นะครับนะมีใครนิยมสะสมไหมถ้าเป็นพวกของเก่าอะไรพวกนี้นะ ถ้ามีท่านใดสนใจก็สอบถามได้นะครับพี่สอบถามได้ องค์นี้เป็นพิมพ์สังคตินะพี่นะเป็นพิมพ์สังคติองค์นี้คมมากนะครับพี่คมสวยมากเลย นี่ครับ เป็นพิมพ์สังคติ พิมพ์สังคติเนื้อขาวๆแบบนี้นี่ก็นะครับนะพบเจอยากนะครับพี่ไม่ค่อยเจอนะครับแต่วันนี้เราหามาได้นะครับพี่นะหามาได้นะครับนำมาแบ่งปันกันครับ องค์นี้หมายเลข16นะครับนี่ ดูไปเรื่อยๆนะครับพี่นะดูไปเรื่อยๆนะครับนะสนใจแบบว่า เป็นพระเครื่องหรือว่านอกสายแบบพระสมเด็จอะไรเนี่ย นะครับพี่ก็ ทักมาสอบถามได้นะบางทีน้องได้มาน้องก็แบบไม่ค่อยได้ลงนะครับพี่นะไม่ค่อยได้ลงเพราะว่าได้มาน้อยเราก็ต้องแบบรอเก็บสะสมไปนะพี่เนาะเก็บสะสมไปก็นานๆครั้งก็เอามาแบ่งปันกับพี่ๆบ้างนะครับนี่องค์นี้หมายเลข17นะครับ หมายเลข17ตรงนี้ นะครับหมายเลข17ครับพี่องค์นี้นี่เม็ดมวลสารก้อนมวลสารนะครับนะผิวข้างนอกข้างๆนี่ นะครับนะสวยสมบูรณ์นะครับขอบข้างๆครูด สวยงามนะครับ หมายเลข17เนาะ ไปกันต่อนะครับ นะครับผมนะไปกันต่อครับพี่หมายเลข18นะครับ นี่หมายเลข18เป็นองค์นี้นะครับนะมีเนื้อหาเนี่ยนะครับนะออกหนึบแก่งๆนะครับนะผิวออกสีขาวๆนะครับองค์นี้มีออกเหมือนแบบมีลงรักแดงนะครับพี่นะเป็นลงรักแดงนะครับนี่ แล้วเขาจะมีความแดงแบบแดงปลายๆนะเนื้อออกหนึบแก่งๆนะครับ ผิวออกขาวๆเป็นพิมพ์ใหญ่หลังสังขยานะครับ ตรงนี้ไม่มีบิ่นเช่นเดียวกันครับพี่ สวยเดิม หมายเลข18ต่อไปหมายเลข19ครับวันนี้มี20รายการนะครับพี่ๆนะมี20รายการ นะครับน้องย้ำเลยนะครับพี่นะพี่ท่านใดไวนะครับนะพี่ท่านนั้นมีสิทธิ์รับก่อน นะครับถูกใจรายการไหนพิมพ์ปิดนะครับนะตามหมายเลขตาม EP ได้เลยนะครับพี่นะ นะครับนะขอบข้างนี่เป็นแบบหนอนด้นทั้งองค์เลยนะครับขอบข้างก็เนี่ยครับ มีเส้นครุดครูดนะครับนะรอยปีรอยแยกนะครับนะเนื้อหนึบหนับดีครับพี่องค์นี้ครับ หมายเลข19นะครับ ต่อไปหมายเลข20รายการสุดท้ายนะครับพี่นะรายการสุดท้ายสำหรับวันนี้นะครับนะองค์นี้เป็นพิมพ์2หน้า นะครับเป็นพระสมเด็จนะครับนะพิมพ์ เขาเป็นพระนางพญานะครับนะสมเด็จนางพญา พิมพ์เข่าโค้ง2หน้าครับพี่องค์นี้ครับ โอ้โหนะครับนี่ หน้าเดียวยังว่าหา ยากนะครับพี่นะหน้าเดียวหายากนี่2หน้านะครับและเป็นพิมพ์เข่าโค้งนะครับพี่องค์นี้เนื้อสวยแร่สวยมากนะครับ ที่เขาบอกว่าเป็น พระเนี่ยที่ไม่เคยเห็นเนี่ยนะครับนะทุกคนเนี่ยนะครับอาจจะมีนะครับพี่นะแต่ใช่ว่า นะครับนะสิ่งที่ไม่เคยเห็นมันจะไม่มีนะครับพี่นะ สิ่งที่ไม่เคยเห็นเนี่ยนะครับมีเยอะแยะนะครับนะ หลวงพ่อเงินเนี่ยพิมพ์แบบว่าหน้าใหม่ๆนี่ นะเป็นองค์แบบหลายๆล้านนะพี่นะบางทีก็บอกหน้าใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ วันนี้ถือว่าเป็นพระชุดเบญจภาคีที่มาแบ่งปัน นะครับราคาที่จับต้องได้ครับพี่ๆเอาไว้ติดพกตัวพุทธคุณ หมายเลข20นะครับพี่นะวันนี้นะครับมี20รายการครับพี่ๆสนใจพระสมเด็จรายการใดช่องน้องโบบารมีพระเครื่องครับ สอบถามได้พี่นะครับเบอร์โทรทางด้านหน้าจอนะครับพี่ 0620890157 นะครับส่วนจะเป็น ID Line ก็ 0620890157 นะครับ QR Code ด้านล่างนะครับพี่สามารถสแกนเพิ่มเติมได้ขอลิงก์ขอไลน์เพิ่มเติมกันเข้ามาได้นะครับพี่สำหรับวันนี้ผิดพลาดประการใดกราบขอประทานอภัยไว้ด้วยนะครับพี่นะเฮงๆรวยๆสุขภาพแข็งแรงทุกท่านนะครับโชคดีมีชัยทุกคนนะครับแล้วพบกันใหม่ EP หน้าครับติดตามว่าจะมีอะไรมาแบ่งปันกันอีกนะครับนะสวัสดีครับ